บริษัท MSCW เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นสินเชื่อที่ให้บริการแบบถูกกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทรงการให้บริการต่างๆของเขาเนี่ยมันเหมือนมิจฉาชีพมากๆเลยแต่จริงไม่ใช่นะเขามีการจดทะเบียนกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งการให้บริการของเขาเนี่ยก็ถือว่าออนไลน์ประมาณหนึ่งแต่ว่าจะต้องมีการส่งเอกสารตามไปหาเขาด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้มันเป็นข้อที่อาจจะยังไม่สะดวกมากมายนักนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถสมัครได้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามแต่นะครับเพียงแค่คุณนะเข้าเกณฑ์ของเขาคุณก็มีโอกาสได้รับเงินนะครับซึ่งลักษณะการบริการของเขาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการถ้าเกิดว่าคุณรู้จักพี่โกเงินด่วนนะฮะพี่โกเงินด่วนเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สมัครผ่านทางไลน์เหมือนกันถูกไหมครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็สมัครคล้ายๆกับพี่โกเงินด่วนเลยนะฮะสมัครผ่านทางไลน์ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสินเชื่อที่อยู่ในเครือเดียวกันนั่นเองนะครับผมซึ่งของ MSCW เนี่ยนะครับผมให้บริการสินเชื่อที่มีชื่อว่า MS Money Speed ครับนะฮะซึ่ง MS Money Speed เนี่ยนะครับผมวงเงินกู้ต่างๆเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 100,000 บาทนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 25% ต่อปีครับคุณผู้ชมแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 36 เดือนนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำแต่ว่ามีการเช็คประวัติทางการเงินนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าเขาเช็คแล้วจะใช้เกณฑ์ไหนในการพิจารณามันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขาต้องดูแบบหลากหลายส่วนด้วยนะฮะทีนี้ในส่วนของการให้บริการของเขาเนี่ยผมว่านะมันจะเหมาะกับพนักงานประจำมากกว่านะฮะซึ่งแตกต่างจากพี่โกเงินด่วนนะถ้าเป็นพี่โกเงินด่วนเนี่ยมันจะเป็น สินเชื่อที่สามารถยื่นสมัครได้หลากหลายอาชีพนะครับแล้วก็สเปคของการสมัครหรือว่าคุณสมบัติเนี่ยนะครับของพี่โกเงินด่วนเนี่ยจะเบากว่านิดนึงนะฮะพี่โกเงินด่วนเนี่ยแค่ 12,000 ก็สามารถยื่นสมัครได้แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับนะฮะ MS Money Speed เนี่ยต้องใช้อยู่ที่ประมาณ 15,000 ขึ้นไปนะฮะก็ประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดว่าคุณสนใจจะสมัครจริงๆนะครับผมก็สามารถสมัครได้เพียงแค่3ขั้นตอนดังนี้ก็คืออย่างแรกเลยคุณแอดไลน์เข้าไปก่อนซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นด้านหน้าจอให้นะครับผมนะเป็นไลน์ของบริษัทเขาโดยตรงนะฮะหรือคุณจะไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับเข้าไปตรงนั้น2ก็คือพอแอดไลน์เข้าไปปั๊บเนี่ยให้เรากรอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะฮะหน้าสมุดบัญชีธนาคารสลิปเงินเดือน3เดือนล่าสุดแล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลัง3เดือนนะฮะให้กรอกในส่วนนี้ไปนะฮะ เสร็จแล้วหลังจากที่คุณกรอกเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมส่งไปนะตามที่อยู่ที่ผมบอกคือจะเป็น บริษัท MSCW จำกัดนะครับศูนย์อำนวยสินเชื่อนะฮะก็ตามที่ผมขึ้นให้เลยนะฮะ ทีเนี้ยในส่วนของการให้บริการเนี่ยจะรอผลประมาณ 3-5 วันนะในการสมัครต่างๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านเกณฑ์คุณก็จะได้รับเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งการให้บริการของเขาในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีนะครับระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะในการสมัครสินเชื่อตัวนี้แล้วก็หรือว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ว่าอยากได้สินเชื่อประเภทไหนเดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับผมแล้วก็ใครเกิดข้อสงสัยในรูปแบบไหนก็ตามแต่คุณผู้ชมลองคอมเมนต์ด้านล่างนะครับตอบได้เดี๋ยวตอบให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดวันที่ลงคลิปอะตอบให้ไวนะแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยอาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดสินเชื่อตัวใหม่ๆนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ